นั้นเนี่ยมันเป็นไหล่เขามันมีภูเขาพอน้ำมันตกน้ำมันที่ตกในเมืองอยู่แล้วด้วย
อืม
ประกอบกับน้ำที่ไหลลงมาจากภูเขาก็เลยท่วมหนักแบบนี้
ค่ะ คือทั้งเป็นห่วงแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หลายคนแบบสิ้นเนื้อประดาตัวจริงๆอะ
เราก็ ไม่อยากอ่านประกาศกรมอุตุเลยนะครับแต่เป็นข่าวร้ายว่าประเทศไทยแทบทั่วทุกภาคจะยังคงมีฝนตกหนักถึงหนักมากและมีฝนสะสมยาวไปจนถึงวันพรุ่งนี้เป็นอย่างน้อยนะครับก็เหมือนที่คุณโอ๊ตบอกไปเลยร่องมรสุมกำลังแรงเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางและเราก็มีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันอยู่แล้วประกอบกันทั้งหมดทั้งปวงนี้ก็แทบจะทุกภาคจะเจอกับฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งเพราะฉะนั้นเอาใจช่วยนะครับก็เตรียมการกันดีๆ
เชื่อว่ามีความเดือดร้อนของหลายหลายท่านแบบนี้นะคะ เดี๋ยวทางทีมเนชั่นเราคงมีการระดมความช่วยเหลือเข้าไปด้วยนะคะ
เราจะต้องผ่านพ้นมันไปด้วยกันครับสุดท้ายครับ ไปดูนิดนึงเพราะว่ากรมชลเนี่ยจริงๆก็พยายามเร่งแก้ไขปัญหาเรื่องของน้ำมาให้ตลอดเราไม่ได้มีแค่ปัญหาน้ำท่วมนะเรามีปัญหาภัยแล้งด้วยเกษตรกรเนี่ยต้องเผชิญกันมาหลายปีต่อเนื่องตอนนี้ทางกรมชลประทานเองก็จัดทำโครงการสร้างอ่างเก็บน้ำขึ้นมาเพื่อช่วยผันน้ำให้เกษตรกรมีน้ำกินน้ำใช้ตลอดปีติดตามจากรายงานครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมดิฉันปิงปิงถาวรีตันตราวัฒน์รับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการในช่วงนี้ค่ะ จากปัญหาภัยแล้งในบางพื้นที่ที่ผ่านมานะคะส่งผลให้พี่น้องเกษตรกรนะคะรวมถึงราษฎรเกิดสภาวะปัญหาภัยแล้งสภาวะขาดน้ำค่ะทำให้ทางกรมชลประทานได้มีการน้อมนำโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาพัฒนาแหล่งน้ำแก้ไขปัญหาสืบสานรักษาและต่อยอดโดยมีการจัดทำโครงการสร้างอ่างเก็บน้ำขึ้นมาค่ะเพื่อช่วยผันน้ำให้กับเกษตรกรได้มีน้ำกินน้ำใช้ตลอดทั้งปีภายใต้การดำเนินงานนะคะของท่านรองอธิบดีกรมชลประทานฝ่ายวิชาการค่ะซึ่งวันนี้นะคะท่านก็ให้เกียรติมาพูดคุยกับเรากันถึงประเด็นนี้วันนี้นะคะขอต้อนรับนะคะท่านเฉลิมเกียรติคงวิเชียรวัฒน์ค่ะสวัสดีค่ะท่าน
ครับสวัสดีครับ
แล้วตัวอย่างโครงการที่ทางกรมชลประทานนะคะได้นำมาดำเนินการมีโครงการไหนที่สำเร็จผลบ้างไหมคะ
เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับที่ลพบุรีหรือสระบุรีนี่นะครับตรงนี้
อืม ค่ะ
เป็นโครงการที่อยู่ใกล้ๆกรุงเทพมหานครนะครับเป็นพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้าเมื่อหลายปีมาแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราถือว่าเป็นอ่างเก็บน้ำค่อนข้างขนาดใหญ่เก็บน้ำเกือบพันล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ
โอ้
ส่วนหนึ่งที่กรุงเทพมหานครช่วงหลังๆเนี่ยเราจะเห็นว่าปัญหาอุทกภัยลดลงนะครับในภาพรวมเนี่ยเนื่องจากว่าเรามีหนึ่งในนั้นเราก็มีเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีพี่น้องทางด้านการเกษตรนะครับอีกหลายแสนไร่ก็ได้รับประโยชน์จากการเกษตรตรงจุดนี้ด้วยนะครับนี่ก็ก็ส่วนหนึ่ง นอกจากนี้ก็จะมีโครงการที่อยู่แถวนครนายกนะครับของในหลวงรัชกาลที่เก้าเช่นลำพญาธานสายน้อยสายใหญ่
ค่ะ
นะครับซึ่งเราจะต้องทำการศึกษาด้านผลกระทบสิ่งแวดล้อมแต่พระองค์ท่านเคยวางโครงการไว้ คู่กับเขื่อนขุนด่านปราการชนตอนนี้เขื่อนขุนด่านสร้างเสร็จแล้วนะครับ
อื
แต่อีกสามสี่
ม
อ่างเนี่ยยังต้องดำเนินการศึกษาอยู่ตามที่พระองค์ท่านเคยรับสั่งไว้นะครับตรงนี้เราก็ วางโครงการไว้จะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จได้ได้ครับ
ค่ะ แล้วแต่แต่ละพื้นที่อะค่ะ ในอนาคตจะมีการต่อยอดเกี่ยวกับโครงการนี้เพิ่มเติมไหมคะ
ครับ มีความจำเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับเพราะว่า ถือว่าเป็นการ ใช้คำว่ามองการไกลหรือพระอัจฉริยภาพของในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับว่า หนึ่งโครงการชลประทานเนี่ยสร้างมานานแล้วนะครับ ตรงนี้เราจะต้องบำรุงรักษานะครับหลายๆโครงการเนี่ยพระองค์ท่านก็ให้ไปทำระบบกระจายน้ำขึ้นมาในแปลงนา จะเห็นว่ามีสถานีสูบน้ำเกิดขึ้นที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับที่เกิดขึ้นมานะครับแถวนครสวรรค์
ค่ะ
อ่างเก็บน้ำห้วยเฮียที่เชียงรายืนะครับพระองค์ท่านจะมอง
อ ม
ทุกจังหวัดนะครับทุกภูมิภาคแล้วก็มีที่จันทบุรีตรงนี้พระองค์ท่านให้ไปไปดูแล้วก็ขยายระบบเรามีอ่างแล้วแต่เรายังไม่มีคลองส่งไม่มีท่อส่งน้ำพระองค์ท่านก็ให้ไปขยายโครงการ
ค่ะ
ส่วนบางโครงการเนี่ยใช้งานมานานก็ต้องซ่อมนะครับพระองค์ท่านก็รับสั่งว่า เอ่อเหมือนเครื่องยนต์นะครับบางครั้งเราก็ต้องซ่อมแซมดูแลรักษาให้มันดีถึงจะใช้ใช้งานได้ก็มีโครงการในเขตของส่วนใหญ่จะเป็นท่านก็ให้ความสนใจกับเขตภาคใต้อาจจะค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับเนื่องจากว่าพี่น้องชาวใต้เนี่ยประสบปัญหาทั้งน้ำท่วมแล้วก็ภัยแล้ง
ค่ะ ค่ะ อื
อย่างที่ผมนำเรียนนะครับแถวนราธิวาสยะลาปัตตานี
ม
สามสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้นี่ตรงนี้ก็จะมีโครงการที่เราไปขยายโครงการอยู่ครับ
ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ อยากจะให้ท่านค่ะได้ฝากถึงพี่น้องเกษตรกรนะคะ ว่าทางกรมของเรานะคะ จะยังคงสืบสานพระปณิธานในการดำเนินโครงการพระราชดำริต่อเนื่องต่อไปค่ะ
ครับผมว่าสิ่งที่พี่น้องชาวไทยน่าจะภาคภูมิใจอย่างยิ่งก็ถือว่า สถาบันพระมหากษัตริย์นะครับได้ ดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะเรื่องของการพัฒนาแหล่งน้ำมาอย่างยาวนานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในหลวงรัชกาลที่เก้าที่ทรงครองราชย์มาเจ็ดสิบปีและมีโครงการพัฒนาแหล่งน้ำโครงการพระราชดำริเกิดขึ้นเกือบจะ สี่พัน กว่าโครงการเลยนี่นะครับ และก็ยังใช้ประโยชน์ได้ถึงทุกวันนี้ณวันนี้ในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับทรงมีพระดำรินะครับมีพระราชดำรัสให้สืบสานรักษาต่อยอด ยังมีอีกหลายโครงการของส่วนหนึ่งของในหลวงรัชกาลที่เก้าที่จะต้องทำให้แล้วเสร็จนะครับตอนนี้อยู่ในช่วงขั้นตอนการก่อสร้างประมาณสองร้อยหกโครงการนะครับ ก็ยังเหลืออีกประมาณสิบหกโครงการที่ในหลวงรัชกาลที่สิบทรงรับสั่งว่าให้ดำเนินการต่อเนื่องให้แล้วเสร็จนะครับเพราะฉะนั้น ประโยชน์ที่จะได้รับเนี่ยถือว่าการสร้างคุณภาพชีวิตให้กับพี่น้องประชาชนนะครับเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับสร้างความมั่นคงด้านน้ำให้เกิดขึ้นนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณของทุกพระองค์ครับที่มีต่อพี่น้องชาวไทยครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะคะที่พี่น้องเกษตรกรต่างก็อุ่นใจค่ะที่ทางกรมชลประทานนะคะยังคงสืบสานพระปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเข้ามาด้วยนะคะวันนี้ขอบพระคุณท่านมากๆนะคะที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับผมครับ
เรื่องน้ำเป็นเรื่องสำคัญเสมอ จะแล้งหรือจะล้นการบริหารจัดการสำคัญนะครับ เดี๋ยวพักกันสักครู่ครับ ช่วงหน้าใน Morning Sport กลับมาดูความพ่ายแพ้อย่างย่อยยับของอดีตรองแชมป์อย่างลิเวอร์พูลที่โดนนาโปลีสอนบอลไปสี่ประตูต่อหนึ่ง
คุณจะยังอยู่อ่านด้วยใช่ไหมคะ
ผมเล่นตัวเองเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
แล้วกะว่าเดี๋ยวให้คุณฟุกอ่านนะคุณอากาศ ช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ
ฉลองครบรอบ สามสิบห้า ปี ที พี ไอ โพลิน รับโปรโมชั่นสุดคุ้ม สอง ต่อ ทั้งลดทั้งแถม ต่อที่ หนึ่ง ได้ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ต่อที่ สอง ได้สินค้าแถมฟรี เริ่มช็อปกันเลยที่ call center ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม ห้า เก้า หก แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด ห้า หก หก ศูนย์ แปด ห้า หก ห้า เว็บไซต์ ที พี ไอ โพลิน ดอท คอม ไลน์ แอท ที พี ไอ พี แอล Lazada Shopee ร้าน ที พี ไอ รัก